สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ RESdevCH Channel มาพร้อมกับมือถือตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือ Infinix HOT สิบ นั่นเองนะครับหรือว่า Infinix HOT สิบ นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะ และราคาตัวนี้ไม่โคตรจะถูกเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็น RAM สี่ กิกะไบต์ นะครับผม แล้วก็ Storage หรือว่าความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับผม แต่ว่าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับผม ด้วย RAM สี่ กิกะไบต์ นะครับ ก็คือมี สอง Storage นั่นเอง หรือ สอง ความจุนั่นเองนะฮะ โดยที่วันนี้นะครับผมจะนำตัว Infinix HOT สิบ ตัวนี้นะครับผมมาทดสอบการเล่นเกมนั่นเองนะฮะ โดยที่วันนี้นะครับผมจะเล่นเกม Free Fire นั่นเองนะฮะ และผมบอกเลยนะครับ เท่าที่ลองมาแล้วนะฮะ ลื่น ลื่นมากนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ หน้าจอของมันนะครับ จะอยู่ที่ เอช ดี Plus นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะไม่ถึง Full เอช ดี นะครับผมจะแค่ เอช ดี Plus นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่สูงมากๆเลยนะครับ ถึง ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะฮะ ก็คือสำหรับแบตเตอรี่ขนาดนี้แล้วก็จอแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือว่า เอช ดี Plus นะครับ ผมบอกเลยบอกว่าใช้ได้นานแน่ๆนอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบการเล่นเกม Free Fire ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูตั้งค่าก่อนดีกว่าครับสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเค และนี่คือการตั้งค่านะครับของ Free Fire นั่นเองนะครับ ในส่วนของ อ่ะ Basic ก่อนเลยนะครับผม อ่ะตัวนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะฮะ โอเค มีให้ปรับไหมกราฟิกนะครับผม ตอนนี้นะครับ เราปรับเป็น Ultra ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ตัว Brightness นะครับ เป็น Very High นะ ก็คือปรับ Ultra เลยนะครับ ก็คือสูงสุดแล้วนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับว่าการเล่นเกมนะครับ โดยใช้ Infinix HOT สิบ ตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยนะครับ ผมไม่เคยเล่นนะฮะ เกมนี้นะครับ เคยเล่น สองสาม ครั้งเท่านั้นนะครับผมสำหรับการเล่นเกมนี้ก็อย่าว่ากันนะฮะ ว่าจะเล่นอาจจะไม่ได้ตรงตามใจนะครับผม แต่ถือว่าเป็นการรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะฮะสำหรับมือถือราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผม สูงสุดก็ไม่ถึง สี่พัน นะครับ สามพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนั้นเป็น storage สูงสุดนั่นเองนะครับผมก็คือว่า เหมาะกับใครที่จะซื้อไปให้ลูกๆหลานๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าเด็กเล่นเยอะมากนะครับผม หลานๆที่บ้านนะครับ เล่นกันเพียบเลยนะฮะสำหรับเกมเกมนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอตอนหาห้องเสร็จแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองลองเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ เสียงดังได้ดังดีอยู่นะฮะ แต่ ออกไปเสียงกลางๆนะครับผมลำโพงอยู่ตรงนี้นี่ฝั่งนี้ ตรงนี้ เป็นไงครับ ภาพสวยงามไหมฮะ สาเหตุที่ผมไม่ได้อัดจอนะครับผม แล้วก็ให้เล่นให้ดูแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าการเล่นเกมจริงๆนั้นมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผม นี่จะได้ดูด้วยตาตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่นแล้วก็อัดด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะฮะ จะได้ดูว่ามันเนียนขนาดไหนนะครับ ไปบินกัน ผมบอกเลยนะฮะ ลื่นมากนะครับณตอนนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ถอดเคสเล่นด้วยนะครับ โอเค ได้เวลาล่องลอยกันแล้วนะฮะ ไป go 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 นะครับ ลอยเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ผมหาบ้านก่อน โอเคครับ เกมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ จัดไป จัดไป โอ้โห แล้วลงใกล้คนอื่นอย่างนี้นะฮะ โอกาสรอดเหลือน้อยมากครับ สำหรับคนที่เริ่มเล่นอย่างเรานะฮะ เริ่มเล่นนะฮะ ลื่นๆครับ บอกเลย สามพันห้าร้อย เท่านั้น ถูกๆ สบายๆนะครับ สำหรับตัวนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ผมวิ่งไปทำไมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววิ่งให้ดูก่อนแล้วกันครับว่ามันเป็นยังไง ฮะ ดู โอเค ขอสักกระบอกก็ยังดี โอเค เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มยิงกันแล้ว ปืนอะไรไม่รู้ครับ เก็บหมดมาดูกันนะครับว่าคนเริ่มเล่นนะฮะจะเป็นยังไงนะครับ กับ Free Fire กับมือใหม่อย่างเรานะฮะ โอเค มีกระทะมาแล้ว เสียงวิ่งมันไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะต้องใส่หูฟังนะครับ ตอนนี้เราอยู่นอกวงด้วยใครใครวิ่งอยู่ตรงไหนวะนู่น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 เอ้า กลัวคนหาย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่ไหมผมเห็นคนใช่ไหม ปกติเล่นแต่ อาร์ โอ วี เนี่ยไม่เคยเล่นเกม Battle Royale โอ้ เฮ้ยคิวแรกเว้ย บอทเปล่าก็ไม่รู้ ผมเพิ่งรู้ว่ามันล็อกเป้าให้ด้วยเนี่ย อยู่ในวงแล้วนี่ว่า ลื่นๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะไปเล่น Free Fire นะครับน้องๆคนไหนที่จะเอาไปเล่น Free Fire นะฮะ สบายๆนะครับสำหรับ Infinix HOT สิบ ตัวนี้นะฮะ ไม่ขี้ริ้วไม่ขี้เหร่ผมบอกเลย กระเป๋าเต็มเหรอ ผมเก็บมาเลยนี่หว่า ลูก เจ็ดจุดห้า อยากยิงคนโว้ย อยากโดนยิงโว้ย เฮ้ยผมวิ่งผ่านไปแล้วนี่หว่า มาดูกันว่าผมจะได้สักกี่คิวนะครับสำหรับ คนเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ พอดีปกติหลานเป็นคนเล่นนะฮะ หลานบอกแบบลื่นเลยนะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดใส่หูฟังมันน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ เอาไว้คุยกับคนอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมก็ มัน มันมีคนมาครับ นู่นไง ตายแล้วจะมีใครมาไหม มาสิ ทำไมไม่มีคนออกมา ครับ ถ้าเราวิ่งไปเก็บเราจะโดนยิงไหม อู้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  อู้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  เรียบร้อยครับผม เป็นการจบเกมนี้นะฮะอ๋อมันอยู่บนนี้นี่เองนะครับบอกเลยว่าเล่นลื่นมากๆนะครับสำหรับ Infinix HOT สิบ หรือว่า Infinix HOT สิบ ตัวนี้นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ RAM สี่กิก ROM หกสิบสี่กิกนะครับผมแต่สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าความจุเยอะกว่านะครับก็คือ RAM สี่กิกความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับผมก็รอวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะสั่งซื้อนะครับสำหรับ Infinix HOT สิบ ตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะ ผมไม่น่าเชื่อนะครับว่า Infinix นั้นจะทำ มือถือเล่นเกมได้ดีขนาดนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่หลายๆคนนะครับชื่นชอบกันด้วยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ